อนุโมทนา อนุโมทนา อนุโมทนา
ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย การทำงานใหญ่ นอกจากความรู้ นอกจากความสามารถ นอกจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วต้องมีบุญด้วย สุโขปุญญสะอุจโย การสั่งสมบุญเป็นที่มาของความสุข ถ้าเราไม่มีบุญ เราอาจจะสะดุดตัวเอง สะดุดอุปสรรคต่างๆมากมายก่ายกอง อุปสรรคเกิดขึ้นเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของลูกค้าก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคนงานก็ดี ถ้าหากว่ามองเป็นอุปสรรคมันจะเป็นอุปสรรค ถ้าว่าข้ามไปแล้วมันก็จะไม่เป็นอุปสรรค ถ้าใจเรามั่นคง ใจเราใส ใจเราเย็นเป็นสุข คุณสนันหานเจริญ สุภาพสตรีท่านหนึ่ง มีใจใส ใจสบาย ใจเบิกบาน ทำงานด้วยความแช่มชื่น ท่านเคยปรารภว่าโอ้ บางครั้งบางที การดำเนินเกี่ยวเรื่องงานต่างๆจำเป็นต้องอาศัยบุญนะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเยอะ ค่าคนงาน ค่าวัสดุ ค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมาย แต่บางครั้งบางที เพราะความใจใสให้ผ่านไปได้ทุกครั้งทุกครั้ง ทำให้สามารถไม่มีอุปสรรคได้ ก็อาศัยความเป็นผู้อยู่ในบุญดังกล่าว ทำงานทุกอย่างนั้น ด้วยความรู้ ด้วยความสามารถ ด้วยความเก่ง ก็ต้องมีความเฮงประกอบด้วย เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ตลอดระยะเวลาเป็นปีที่ผ่านมาตั้งใจทำงานเสมอ ทำบุญใหญ่ทุกบุญ ประกอบกุศลทุกบุญ สร้างสมสั่งหล่อหลอมทุกบุญ อยู่ในบุญทุกบุญเป็นอย่างนี้อย่างนี้เสมอเสมอ มีบุญอะไรก็ทำอย่างสม่ำเสมอ ทำอย่างหลวงพ่อบอก ทำอย่างหลวงพ่อปรารภ ก็อยู่ในบุญ ทำให้ผ่านอุปสรรคงานต่างๆไปได้ด้วยดีทุกประการ ทางนี้ทางนั้นก็เพราะว่าอาศัยความเป็นผู้อยู่ในบุญและสะสมบุญตลอด การสะสมบุญโดยตลอดนั้นถือว่าเป็นบารมีอันยิ่งใหญ่นะ เป็นเรื่องยาก เพราะคนเรามีเรื่องต้องใช้ต้องจ่ายต้องทำเยอะแยะไปหมดเลย แต่จะทำให้ใจใส ใจสบายนี่เป็นเรื่องยาก แต่คุณสนันสารเจริญ พี่แก้วทำได้ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี อยู่ในบุญ อยู่ในความนิ่ง อยู่ในความใส อยู่ในความสบายตลอด ระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมา ก็จะผ่านไป ขอให้ประสบผลสำเร็จในชีวิต ทำมาค้าขึ้น ไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนและไม่จนกว่าใคร ทิวิปิปัสสะพระเงินทองไหลมานะชาลีติ